นี่คือดอกกระโดนนะครับนี่คือดอกกระโดน ดอกกระโดนบานในเมืองกรุงแล้วครับนี่คือดอกต้นกระโดนนะครับ ดอกกระโดนเป็นช่อเป็นช่อนี่คือดอกกระโดนนะครับทุกคน ส่วนเห็นแดงๆอยู่เต็มต้นนั้นคือดอกจานนะครับ ดอกจานบานอยู่ที่เมืองกรุงนะครับบานในกรุงแล้วครับไม่ได้บานอยู่ที่อีสานบ้านเรานะครับ ดอกจานปีนี้บานอยู่ในเมืองกรุง บานเต็มต้นแล้วครับนี่ใบเริ่มร่วงดอกเขาก็เริ่มบาน ดอกตูมก็เยอะดอกบานก็เยอะนะครับร่วงก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ดอกจานบานหน้าแล้งนะครับทุกคนนี่ ดอกจานบานหน้าแล้ง สีสันแสบตาสวยงามครับ